สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในสูตร มัดรวมนะคะ ก็คือชุดสองตัวบนล่างเนาะ แอดลงสองสูตรนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้น อีกหนึ่งสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาตามต่อกันที่ชุดสองตัวบนล่างนะคะ หรือ อ่า ตัวที่เป็นตารางนี้นะคะ พี่ๆจ๋า ผลที่ออกเมื่อวาน ผลที่ออกของวันที่เก้าเนาะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ ศูนย์มาหนึ่งมานะคะ ถ้าใครจับในตารางนี้ ศูนย์ หนึ่ง มานะคะ สี่ศูนย์ แอดหลุดไปนะ เพราะว่า สี่ แอดไม่มีนะคะ ใน อ่า สามตัวบนนะคะ หก ศูนย์ หก ห้า นะคะ หก ห้า มา ซึ่งแอดก็ได้สรุปไปแล้วเนาะรอบนึง ที่ทำเครื่องหมายไว้ก็คือตัวที่แอดชอบ แอดชอบนะคะ แอดก็เน้นอย่างนี้ทุกสูตรเลยนะคะ ตัวที่แอดชอบ อ่า ตารางก็เข้าไปสามตัวเลยนะคะ ส่วนตัวที่แอดเจาะก็เข้าหกห้าเนาะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยไทยลาวเนาะ หน้าช่องแอดลงแค่สาม อ่า สามแนวทางนะคะ แต่ถ้าในกลุ่มแอดลงหุ้นตั้งแต่เช้าถึงดาวโจนส์เลยนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเนาะ สายเสี่ยงโชคจริงๆนะคะ ถึงจะเข้ามาในห้อง ไม่งั้นดังทั้งวันแน่ๆเลยนะคะ อ่า สายหุ้นสายวิ่งสายรูดนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ เข้ามาในไลน์ เข้ามาในกลุ่มขอให้รูปโปรไฟล์ตัวเองชัดเจนนะคะ อ่า แอดไลน์ตามนี้เนาะ ถ้าไม่แอดก็ไปสแกนที่ชุมชนนะคะ ไปสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ สนใจก็ทักมาเนาะ ทักด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ถ้าแอด แอดก็เห็นเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ เพิ่มด้วย คิว อาร์ Code แต่ว่าไม่มีการทักหาแอด แอดไม่ดึงนะคะ ต้องทักมาบอกด้วยเนาะ อ่ะ เราไปตามต่อกันของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ วันที่ สิบเอ็ด โอ้ย แอดเริ่มไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ๋ย วันนี้เพิ่งจะสี่ทุ่ม อ่ะ มาตามต่อกัน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ ชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดก็จะมีสองนะคะ ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้าหรือหกนะคะพี่พี่จ๋าเก้าหรือหก เด่นของแอดก็คือเลขสองนะคะ สองกับห้า สองก็จะมีสองสี่ สองห้านี่เป็นตัวเด่น สองแปด สองเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นทีหลังเนาะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวเด่นตัวต่อไปก็คือห้า ห้าแอดก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้านะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางนะคะพี่พี่จ๋า สามตัวก็เช่นกันเนาะอ่าไปตามต่อกันที่ สูตร ชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันแอดก็จะมีสี่หนึ่ง เก้าหก หกสาม สี่เก้านะคะ อย่าลืมสองสองกับหกหกแอดนะคะ ตัวเด่นของเราเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง ตัวเด่นนี้แอดให้ใส่ให้ตลอดเลยนะคะ อ่ะตัวเด่น สองกับห้า ระวังห้าห้านะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลนี้ก็ระวังห้าห้าเนาะ อ่ะตัวที่แอดเน้นนะคะ สองห้านี่แอดมัก อันนี้คือชอบส่วนตัวด้วยนะคะ สองเก้า หรือสองหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะคะ ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ แอดเน้นไปที่สี่หนึ่ง แล้วก็เก้าหกนะคะ อ่ะถ้าใครชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวแอดจะยกให้แคปนะคะ พี่วีจ๋าจะได้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรูอ่าสูตรชุดสองตัวบนล่างนี้ที่เป็นตารางนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ